SanMinifarm สวัสดีครับ ทักทายยามเช้าครับ 9 โมง 9 นาฬิกา ตอนเช้า 9 นาฬิกาครับนะ นี่เส้นทางปล่อยไล่ทุ่งครับนะ กะบ่มีหยังหลายคือเก่า <laughs> ออกทุ่งออกท่าครับ กะอยู่นั่นแหละครับเนาะ มาส่วนมากก็จะเป็นคอกเดียวครับเนี่ย มาบ่ทันหมู่ครับนะ อาจจะปล่อยแบบออกจากคอกก็อยู่ราวๆ 8 โมงครับ แล้วก็จะมาพักอยู่ตรงศาลาหมู่ 6 แน่ครับ กว่าจะไล่ออกมาได้ครับ ก็กินฮั้วกินสวนออกมาแน่ครับนะ จับกล้องเข้านี่เป็นผู้กักๆ นี่ก็น้ำก็แห้งแล้วครับนี่ หมู่นี่ก็แห้งไปแน่แล้วเนาะ งัวก็กินได้แน่ครับ แต่ส่วนมากก็มันจะรสชาติบ่ดีครับ ควายลงครับเนี่ย นี่ ตัวนี้ก็แห้งเรียบร้อยครับนะ ของทำให้รวยครับนะ แห้งเรียบร้อย ขอเพื่อนทีมงาน เดี๋ยวอยู่ไกลๆก่อนครับ ให้เพิ่นเลี้ยวก่อน จักหน่อยจั่งลงไปนะ ให้เพิ่นเลี้ยวซะก่อน จริงๆ เพิ่นจะตรงไปพุ้นครับ แต่หลังๆ นี่แม่แดงติดควายครับนะ จะเลี้ยวขวาตรงนี้ครับแทน จริงๆ ก็ต้องลงด้านหน้านี่ครับนะ ตรงไป ลงไป ตรงไป แต่นี่เพิ่นสิเลี้ยวมางานนี้ครับนะ เลี้ยวแล้ว เลี้ยวบ่ บ่เลี้ยวก็เดินตามถนน เลี้ยวบ่เลี้ยว เลี้ยวบ่เลี้ยว เลี้ยวจักหน่อยครับนี่ ลงมาทางขวาครับนะ เพิ่นเห็นควายแล้ว จะไปนำควายพุ้นล่ะครับ ตรงนาพ่อพล นาพ่อจำปาพุ้นครับเนาะ ไปทางพุ้นครับ เพราะว่าตรงนี้ก็มีหญ้านะครับ นี่หญ้าเพิ่นสูบบ่อขึ้นเขียวๆ นี่ครับ นาพ่อยอดนี่ แต่ว่าดินอาจจะบ่แห้งปานใด นี่เขาจะเลี้ยวไปนี่แล้วครับนี่ กระเทยก็ไล่ลงดีกว่าครับนะ มันจะลงอยู่แล้วล่ะ ถ้ายืนอยู่นี่ สันสิไปเลยก็บ่ได้ไปครับ ขวางทางรถครับนะ อันตราย ลงอยู่แล้วครับนะ มันลงนี่ แม่แดงยึกยัก ไปเห็นควายครับนะ มันจะมานี่แหละ กับมีแตะคอกเจ้าของครับ <laughs> สาย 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 พุ้น ทีมงานก็ไปโน่น ขามโน่น สมหม้อแล้วครับนะ ไปพุ้นแล้ว ตอนนี้ก็มีอาการเป็นสัด จักสิมีบ่มี ก็เห็นน้ำแดงดมไปทั่วทีปนะ ดมท่อฝัน ดมอึ่งเผา ดมไปทั่วทีปครับ น้ำแดงกำลังฝึก กำลังมันเนาะ นี่จะกินครับ ใบกระถินครับ ผักกระเฉด ใบกระถินครับ น้อยๆ ก็ย่างช้ากว่าจะมาได้ครับเนาะ ไล่ขึ้นมาก่อน น้องน้อย น้องน้อยลงสาว เอาขึ้นมาได้ไหม หลบมา หลบ หลบ ไปลงไปนี่ เราไปหาควายพุ้นล่ะ บ่อนนั้นมีหญ้าครับนะ มีบ่อนเดียวที่เหลือหญ้าครับนี่ พ่อลานก็ไล่ควายไปแล้วพุ้น บ่อนเดียวที่เหลือหญ้า ก็อยู่นี่ก็รถแล่นครับนะ เดี๋ยวควายมาก็ไปนำควายคือเก่า พี่แสก็มีอยู่ ไป ออกมา กล้วยก็หมดครับนะ <laughs> บ่ได้กินดอกมื้อนี้ กล้วยไปตลาดหมดแล้ว ต้องมีห่อข้าวต้มมีหยังบ่จักอย่างครับนะ กล้วยหมดครับ มีงานหยังอีกอยู่บ่ช่วงนี้ แม่แดงไปแล้ว ไปหาควายพุ้นล่ะครับ มีหญ้าอยู่บนพุ้นครับเนาะ ลงไปข้างล่างพุ้นตู้ ไปพุ้น ไปพุ้น ไปหาเขาพุ้น ลงไปพุ้น ไปพุ้น หมูไปหาพุ้น ลงมาหมูนี่ โอ้ มีหยังหลายครับนี่ มีให้กินอยู่ประมาณนี้แหละครับนะ ยังกินไป บรรยากาศแห้งแล้งครับ ไถก็หลายแล้วครับเนาะ นี่โซนนี้บ่ทันได้ไถปานใดครับนะ โซนนี้ยัง โอ้ แม่แดงย่างดิ่งเลยพุ้นครับ พู้น ไปพุ้นแล้ว ไปหาควายพุ้นแล้วครับพุ้น แม่แดงไปแล้ว เอ้า ไม่ได้ไปไง เฮาหาถอนหญ้าให้เด็กน้อยจักหน่อยกันนะครับ หญ้าก็บ่มีบางทีแหละครับเนาะ สภาพฟางก็เน่า ฟางน้ำท่วมครับมื้อนี้ นี่ครับ แห้งกรอบโดนแดดครับนี่ แห้งกรอบบ่มีหยังเลยครับเนาะ มีแต่ต้นอันนี้ ต้นอันนี้หลายๆ ครับ ต้นอันนี้ หาหญ้าให้กินนี่แทบจะบ่เห็นครับนะ ก็มีลูกเขามีน้อยๆ จังซี่ครับนี่ นี่ จะค่ำเนาะ ให้ก้อนคำจะค่ำ สิได้ให้ก้อนคำหยังครับนี่ 13 ย่างมาแล้วพี่ เอา ป่วยไปไข้แน่ขึ้นมาแน่แล้วครับ 13 เศร้าแล้ว ป่วยเป็นท้องร่วงครับเนาะ ต้องย่างนำมา บ่มีหยังละ ไป ไปหากินเอา ไป ไป ใส่น้องกิน ไป ใส่น้องกิน ไป ย่าง ให้ก้อนคำจักหน่อยครับ นะ จะค่ำ เอ้ย ไปกินฝุ่นที่บ้าน เอาเด้อ เอา นี่ บ่ได้ครับ มาแล้วครับ โอ้ ครับ นี่ ไป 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 ทอฝัน เอ้ย ไปยัง บ่เก่าบ่ยังให้ดอก ใหญ่แล้ว เป็นสาวแล้ว ไป ให้น้องกิน อย่าไปซนน้องเนี่ยนั่น พร้อมผสมแล้วปีนี้น่าจะ แต่ว่าประเด็นคือ เฮ้ย คอกอื่นมีหัวอาหารนะครับ เอ้ย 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 พู้น แม่แดงบ่ถ่าหมู่เลย ไปอาลาดพู้น เอ้า อันนั้นก็ไปพู้น มา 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 ไป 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 ไปนำเพิ่น มา มา เร็ว เด็กๆ ก็ซ่าครับนะ เข็นบ่ขึ้นตอนนี้แล้วครับนี่ ให้หญ้ากินบ่ได้นะครับนั่น ย่างมาใส่คนเลยเด้เนี่ย หักลูบคอ บ่ให้กินหญ้าเนี่ย มันชนเฮาเลยครับเนาะ บ่ได้ดอก ดื้อ ไป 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 ไปหน่อย เห็นบ่ครับ ย่างนำ ไอ้ ไอ้ ย่าง ย่างนำ เอ้ย กินหยังก็กินไปตั๊ว งัวน้อยก็กินหญ้าดีอยู่ครับเนาะ กำลังไว กำลังกินหญ้า แต่ว่าบ่มีหญ้าให้กินปานใด นี่ กัดกินน้อยๆ แน่ๆ ไปครับเนาะ กินดีอยู่ สุดตัวอยู่ครับ สุดตัวอยู่ ทุกตัวเชื่องแล้วก็กินดีครับนะ แต่ว่าให้กินหลายแท้ๆ ก็กินบ่ได้หลายดอกครับเนาะ กินแค่อิ่มเพิ่นก็เซากินแล้ว ถ้าเฮาถอนมาให้จั่งซี้ หรือว่ากับผู้ละกำใหญ่ๆ ก็อยู่แล้วครับ งัวน้อยนะครับ พุ้นย่างไต่พุ้นละ เขียวๆ พุ้นครับเนาะ ก็จะโง่ขึ้นไปพุ้นละครับ แล้วก็จะไปหาฝูงควายมันกกตาล ต้นตาลพุ้นครับ มันอยู่ซุมื้อครับ มันมีกกจานเนาะ แถวนาพ่อจำปา นาพ่อพลครับ ทางพุ้นละครับ นะ จะขึ้นไปบนฝูงควายหลายๆ พุ้นละครับ นี่อาจจะแนมบ่เห็นนะ มันไกล หมู่นี้ก็จะทยอยไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับนะ กินไปจั่งซี้นะ ส่วนSanMinifarmก็กลับบ้านไปเตรียมโตครับ ไปกินข้าวก่อน อ่ะ ย่างมาหาคนตลอดบ่ได้นะครับเนาะ บ่มีหยังให้กินครับ 13 เอ้ย เป็นนำกันหมดครับนะ ถ้าเกิดว่าให้กินตัวหนึ่ง นี่ สดน้องนะครับนี่ 13 นี่ น้องก้อนคำได้กินหลายบ่ได้ เห็นก้อนคำกินแล้วก็ย่างไปตำเขาออกนะ จะกินแต่เจ้าของครับนะ คือกันทั้งคู่นะครับ ก้อนคำก็แข็งแรงเนี่ยก็ซนคืนครับนะ นะครับ พร้อมต่างคนต่างหวงกินอยู่คือกันหมดนะครับ เป็นธรรมดาของสัตว์นะครับเนาะ เพิ่นจะหวงอยู่แล้วนะครับ บ่ได้เกี่ยวกับญาติพี่น้องอีหยังครับ <laughs> บ่ได้เกี่ยวกับไผ คือตัวเองได้กินก็พอพุ้นครับ ไปพุ้นแล้ว สำหรับน้ำตาล มันหญ้าเขียวบนพุ้นครับนะ น้ำเขาสูบขึ้นมาใส่ แล้วก็มีหญ้าเขียว แล้วก็เพิ่นมักไปกิน ส่วนแม่แดงเฮาหายแล้ว ไปหาควายแล้วครับ เพิ่นมุ่งหน้าไปหาควาย แม่แดงเพิ่นมักควาย บ่ฮู้ว่าเป็นหยังครับนะ หลังๆ นี่เห็นฝูงควายบ่ได้ครับ นำไปพุ้นครับนะ นำไปหาควาย นี่ครับ มีได้กินอยู่ส่ำนี้แหละครับเนาะ ถ้าฟากพุ้นไปนะครับ บ่ได้กินนะครับเนาะ บ่มีหญ้า แล้วก็ไถเนี่ย แถวนี้เนี่ยไถหมดแล้วครับเนาะ พู้นไปฮอดนาตาพ่อล้วน ไถทุกแปลง เกือบทุกแปลงครับ พุ้นครับ ปล่อยไปนี่ก็ไถขึ้นไปไกลครับ ไถฮุดตากแดดฆ่าหญ้าครับ ทางนี้ยัง เห็นบ่ครับ ไถไปงานหนึ่งนี่ครับ แล้วก็ยังมีเหลืออยู่โซนนี้ครับ แต่ถ้าปล่อยด้านนู้นครับ จะกลับไปหัวดง อันตรายครับนะ ไปเข้ากินฮั้วกินสวนเพิ่นก็บ่ดีเนาะ ก็นี่ครับเนาะ แล้วก็อยู่โซนนี้ก็ ตอนเที่ยงๆ ก็ 11 โมงเที่ยงก็ออกมาไล่ไปกินน้ำ ทำเลทุ่งทำเลหนองใหญ่พุ้นครับเนาะ นี่ครับ กินอยู่นี่ครับเนาะ ก็ถือว่าใกล้แล้วครับ <laughs> ใกล้สิได้ไปเลี้ยงแล้ว ใกล้สิบ่ได้สำบายแล้ว นี่ก็ถือว่าสบายอยู่ครับเนาะ ไป ไป ย่างไป ไปทันหมู่เร็ว ไป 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 ซ่าครับ มีซ่าสองตัวครับ งัวน้อยก็มีก้อนคำกับพร้อมบุญ ซ่าครับนะ แต่ว่าตัววันนี้ก็บุญโฮมก็เอาลูกแล้วนะ ผอมแล้ว ผอมดนแล้ว นี่ก็จะผอมอยู่ ฟางมีให้กินนะครับนะ ฟางมีให้กินแต่บ่มีหญ้าให้กินครับนะ แล้วก็หญ้าปลูกก็ไปเกี่ยวแหน่ หญ้าตัดปั่นก็บ่มีเวลาครับ บ่ได้หดน้ำ พุ้น ไปพุ้นหมดแล้วนะ ไปพุ้นนะ ไป ไป ไปทันหมู่ดู เฮ้ย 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 มาลูกไป พุ้น ไปบนหญ้าเขียวๆ พุ้นครับ พุ้น ไปพุ้นแล้ว พุ้น เฮ้ย อยู่นี่ก็เขียวอยู่ พอได้กินอยู่ครับ ถือว่าดีกว่าไปป่าทำมูลอยู่ครับเนาะ หญ้าส่ำนี้ ถือว่าหลายอยู่เนาะ แล้วก็บ่มีแมงมีหยัง บ่ฮ้อนอบอ้าวครับ เป็นทุ่งที่อาจจะมันปลอดโปร่งนะครับนะ เพิ่นก็พออยู่อยู่ แดดฮ้อนก็ยังมีลมพัดอยู่เนาะ ถือว่าใช้ได้ ไปพุ้นหมดแล้ว ให้กินอยู่นี่ครับ มื้อนี้ก็สิกลับแล้วเนาะ ปล่อยแล้วก็สิกลับแล้ว เบิ่งฟากตรงข้ามนะครับเนาะ พุ้น ฝูงก็อยู่พุ้นละ กลับไปกินข้าวเช้าครับนะ กินกับกาแฟออกมา แล้วก็กินกาแฟแล้วก็จะขนมนิดๆ หน่อยๆ ครับนะ ก็กาแฟแล้วก็จะกลับแล้วครับเนี่ย เอ๊ะ เนี่ยไปบ่เห็นรถ มันแม่นล่มหรือเปล่า ยังบรรยากาศไปแล้วกันครับนะ แต่กลับกินข้าวแล้วก็อาจจะทำภารกิจนิดหน่อย เห็นอยู่ เห็นแล้ว แล้วก็จะออกมาคือเก่าครับ เที่ยง 11 โมงเที่ยงครับ อย่างสายก็บ่ายโมงครับนะ ถ้ามีธุระต่อไปก็สิบ่ายโมงออกมา ไล่มันไปกินน้ำครับนะ แล้วก็เอาถังออกมาตักน้ำให้งัวน้อยกินแหน่ ซี้นะครับนะ ตามสภาพ น่าจะถึงสิ้นเดือนกุมภาหรือเปล่าครับนะ จะได้ไปก่อนบ่นี่ ถ้าไถหลายก็ต้องไปครับเนาะ เพราะว่าไปก็บ่มีหญ้ากินคือเก่าแล้ววะครับนะ ถ้าฝนมาอีกจักรอบหนึ่ง พอหญ้าซื่นนี่ก็สิได้เลี้ยงดนอยู่ครับนะ ถึงเขาจะไถ แต่ว่าถ้ามีน้ำเนาะ ถ้ามีน้ำมันก็ มีน้ำมีฝนโฮย หญ้าไปพุ้นแล้ว มีน้ำมีฝนโฮยมันก็เฮ็ดให้หญ้าเกิดนะครับนะ แล้วก็กินดี แล้วก็ถ้าน้ำเฮาบ่มีปัญหาครับ น้ำคือน้ำฝนนะครับนะ บรรยากาศ น้ำคือน้ำฝนครับ เอ้า ลมแฮงละบาดนี้ สายๆ มาจะมีลมเนี่ย ระบายความร้อนนะครับเนาะ เข้าสู่ฤดูร้อนเต็มตัวแล้วนะครับนะ เอ้า ทีมงานเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮาก็นะ สู้ๆ กันไปครับ ปีนี้แล้งเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ